ไมล์แค่40,000 โลผู้ชมใครหากระบะไว้ใช้งานนะครับขนของทั่วไปทำมาหากินต่อยอดนะครับมาเอาคันนี้ได้เลยและราคาถูกจริงครับ Mitsubishi Triton นะฮะคันนี้ได้เป็นรุ่น 2.5 GLX ปี 20.21 เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรกับราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาทนะคุณผู้ชมนะ 359,000 บาทเนี่ยก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,000 ต้นนะรายได้ประมาณ 14,000 นะครับซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องใช้คนค้ำนี่นะสภาพภายในใหม่จริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าได้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาดีจริงใครชอบใครถูกใจและสนใจนะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับที่สนใจหารถกระบะมือ2ไว้ใช้งานนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์ครับในช่องเจ้าชายรถกระบะนั่นเองนะคลิปนี้พามาชมกระบะเอาไว้ขนของทั่วไปทำมาหากินต่อยอดกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าราคาถูกจริงๆครับคันนี้น่าจะถูกที่สุดในรุ่นเลยนะครับคันนี้ครับ Mitsubishi Triton นะฮะ 2.5 GLX เป็นรุ่นเริ่มต้นปี 2020.21 นะครับเกียร์ธรรมดาสีขาวสภาพเดิมๆบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาทได้เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลไปใช้งานนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ต้นนะฮะรายได้เพียง 14,000 บาทนะครับซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำเลยคุณผู้ชมนะครับใครที่จะหารถสักคันนึงอยากได้แบบดีไซน์ใหม่ๆหน่อยแล้วก็ราคาไม่แรงมาเอาคันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่า 2.5 GLX เนี่ยที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเขาได้อะไรมาบ้างนะครับกระบะแบนรองไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมใส่ฟังก์ชันมาครบแน่นอน นะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับมาทดลองขับนะเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะติดต่อผมท็อปเพชรยนต์เข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 088 899 4496 นะครับหรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะ TOPPRP92 นะครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลามาดูรถด้วยตัวเองนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวพาเช็คทุกซอกทุกมุมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับแล้วก็ฟังก์ชันภายในนั่นเองนะฮะต่างจังหวัดซื้อรถได้นะผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยและเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับบางคนเนี่ยมีเครดิตดีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับสีขาวนะบอดี้เดิมๆสภาพเดิมๆไม่มีการแต่งไม่มีการดัดแปลงใดๆมาเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเรารับประกันโครงสร้างนะฮะว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับมีระบุในสัญญาชัดเจนมีการตรวจรถให้ถึง274จุดนะครับจากหน่วยงาน inspection นะครับหรือหน่วยงานช่างที่ได้มาตรฐานภายนอกนั่นเองนะเราไม่ได้ตรวจเอง นะครับสบายใจได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะแค่ 300,000 กลางนะครับแต่รุ่นนี้นะเขาได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับไฟเลี้ยวนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เป็นหน้าใหม่กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบๆเลยนะครับป้ายทะเบียนได้ป้ายกรุงเทพครับ4ทพเท่าชกเชอนะครับ1306นะได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ โอ้โหรางด้านหน้านะก็สวยตัด เป็นทรงรังผึ้งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะบอดี้เดิมๆเหลี่ยมสันคมไม่มีรอยบุบรอยยุบคุณผู้ชมฝากระโปรงหน้าสีเดิมเท่ากันทั้งหมดนะครับมีการสปาเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานคุณผู้ชมนะครับ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยของเดิมจากโรงงานนะครับของ Mitsubishi นะแล้วก็รัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับยางปี 2020 นะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะว่าดอกยางเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่านะเสื่อมสภาพหรืออะไรใดๆนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ช่างพลายพัดเขาเช็คให้นะครับช่วงล่างก็เป็นของเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับทำความสะอาดพวกรอยคราบฝุ่นคราบขี้ดินออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับและพี่ดูในส่วนของบอดี้ด้านข้างนะครับถือว่าสวยเลยนะฮะเป็นกระบะแคปเตี้ยนะครับที่เอาไว้ขนของนะครับหรือจะเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับขับขี่ในเมืองก็ได้ทางไกลก็ได้นะคุณผู้ชมนะครับกระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้าสีเดียวขออภัยนะสีโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะปรับและพับแบบไฟฟ้าไม่ใช่ปรับเองนะคุณผู้ชมนะครับ กระจกพัดเดิมโรงงานครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะฮะฟิล์มไม่มีรอยลอกรอยถลอกกระจกนะครับของเดิมทุกบานนะคุณผู้ชมนะครับดูในส่วนของภายนอกกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเช็คโครงสร้างกันนะครับ part กระบะนะครับของเดิมโรงงานไม่มีเสริมไม่มีแต่งใดๆมาทั้งนั้นนะครับไฟท้ายได้เป็นหลอดฮาโลเจนโคมไฟสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวทั้งซ้ายและขวานะครับและบริเวณด้านท้ายครับเขาก็ติดกันชนด้านท้ายมาให้เรียบร้อยไม่มีรอยบุบรอยยุบแน่นอนนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะครับช่วงล่างครับเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับนี่นะล้อไหลยางไหลก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเสริมแหนบใดๆมาแน่นอนน็อตไม่มีรอยแกะ นะครับและพี่ดูในส่วนของกระบะ liner นะครับนี่ นะตรงรุ่น Mitsubishi Motor นะครับไม่มีรอยขนของหนักมาแต่อย่างใดนะครับใช้งานทั่วไปครับวิ่งแค่ 43,000 โลเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากคุณผู้ชมนะครับกระบะราคานี้และเลขไมล์หลักหมื่นนะครับหาไม่ได้แล้วในบริษัทเพชรยนต์นะครับมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะฮะ นะครับตัวน็อตนะครับบริเวณฝาท้ายครับไม่มีรอยเปลี่ยนมาไม่มีรอยขันไขขยับนะครับนี่นะฮะพาเช็คทุกซอกทุกมุมเลยนะ น็อตไม่มีรอยแกะนะคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปเลยนะพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะใช้งานเนี่ยไม่มีแบบซื้อไปซ่อมไปแน่นอนไม่มีผ่อนไปซ่อมไปแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับเราคัดเข้ามาต้องเกรด A 5 ดาวเท่านั้นนะคุณผู้ชมเราถึงจะคัดเข้ามาขายนะครับบริษัทเพชรยนต์วารันตีการันตีด้วยรางวัลนะครับ คุณภาพรถมือ 2 อันดับ 1 ของประเทศถึง 2 ปีติดนะฮะ Best Performance of the Year ของแคมเปญรถโดนใจธนาคารธนชาตนั่นเองนะครับและพี่ดูภายในนี่โอ้โห สภาพใหม่ๆแบบนี้คุณผู้ชม นะครับเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะครับตึงๆเลยนะฮะไม่มีขาดไม่มีช้ำแบบนี้นั่งสบายๆได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับภายในได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานแบบนี้นะฮะโอ้โหพวงมาลัยได้เป็น multifunction มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเลขไมล์40,000นะครับอ่ะ ผมพาเช็คโครงสร้างนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับสปอตเนี่ยโอ้โหชัดเจนสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับเม็ดอาร์คของเดิมนะโครงสร้างของเดิมนะครับนี่เห็นไหมบริเวณโค้งรูปตัวยูสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนในส่วนนี้พี่สบายใจได้นะครับออกรถทั้งทีนะครับต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,000 ต้นเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับป้ายแดงเนี่ยเขาออกอยู่ 647,000 นะครับเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณเกือบๆ 300,000 นะครับ นี่ฮะน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับแบบนี้ทั้งบนและล่าง นะครับสภาพประตูก็สวยเดิมนะครับยางขอบประตูสภาพใหม่ๆแบบนี้นะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับ นะรีบจับรีบจองกันด่วนๆครับคันนี้ราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ นี่นะไม่ต้องแบรนด์หลักก็ได้นะครับ Mitsubishi Triton ใครเน้นเรื่อง การใช้งานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่นะครับคนใช้เยอะมากคุณผู้ชม นะครับหนึ่งเลยราคาประหยัด2ฟังก์ชันเขาให้มาครบ นะครับในตัว Revo ตัวเริ่มต้นนะครับปี 20 เนี่ย นะฮะเขายังไม่ได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระจกข้างเนี่ยต้องพับเองนะครับแล้วก็ไฟหน้าเขาเป็น multi นะของตัว Revo นะครับตัวนี้ Triton นะไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับถือว่าหล่อเลยคุณผู้ชมได้เป็นหน้าใหม่แบบนี้นะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะฝั่งซ้ายก็ไม่มีโดนมาเช่นกันนะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากอไม้ไม้แท้นะคุณผู้ชมเลขไมล์ 40,000 โลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับรถมือเดียวสภาพสวยนะฮะต่อภาษีพรบให้ครบจบแน่นอนนะครับ นี่รถลำดับที่1นะครับเป็นรถบ้านนะคุณผู้ชมนายดำรงเนี่ยนะครับนะเป็นรถบ้านมือเดียวนะสภาพสวยเลขไมล์ใช้งานน้อยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับแล้วพี่ดูน็อตเสาบีแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการแกะนะครับนี่เช็คได้เลยนะครับใครไม่สบายใจจะเอาช่างมาตรวจเช็ครถด้วยตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับนี่ตัวแคปเบาะสภาพใหม่กริบเลยนะครับเครื่องมือไหลแม่แรงนะผมใส่ให้นะครับครบแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ นะก็รับดูแลเคสด้วยตัวเองนะคุณผู้ชมติดต่อผมท็อปเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์ 0888994496 นะครับไม่ว่าพี่ๆจะประกอบอาชีพอะไรนะครับค้าขายเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับทำสวนทำนาทำไร่นะออกได้หมดนะครับเกษตรกรเนี่ยขอมีทะเบียนเล่มเขียวนะที่อัปเดตนะครับถึงปัจจุบันเนี่ยก็สามารถออกได้เช่นกันนะครับส่งมาให้ผมดูก่อนก็ได้คุณผู้ชม นะครับใครที่แบบว่าไม่ชัวร์เรื่องเครดิตของตัวเองนะครับส่งให้ผมดูก่อนได้นะฮะทีนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับ เหยียบคลัตช์นะฮะแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจไขแบบนี้นะคุณผู้ชมมีไฟให้ด้วยบริเวณรูกุญแจนะครับโอเค1 2 3นี่นะครับสตาร์ทรถทีเดียวติดเลย นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็น กระจกข้างนะครับปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้ พับให้นะครับ แน่นะฟังก์ชันตัวนี้ได้มาแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับไม่ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะ multifunction นะครับสามารถ control เสียง ในส่วนของเครื่องเสียงได้นะครับเครื่องเสียงเดิมนะและเลขไมล์ครับ 43,555 กิโลเมตรคุณผู้ชม นะ ไมล์น้อยสุดๆนะคันนี้นะครับ ลดเสียงได้นะเพิ่มเสียงได้นะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานเชื่อมต่อ นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะว่ามีบลูทูธไหมนะครับ ฟังวิทยุได้อย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับเองแบบนี้เลยนะครับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชัน option นะครับอยากได้รถไปขนของแอร์เย็นเพลงดังนะครับมาเอาคันนี้ได้เลยนะครับมีรูเสียบ USB ให้ด้วยนะอีกหนึ่งจุดแล้วก็ รูจุดบุหรี่นะครับมีให้นะบริเวณไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับโอ้โหหัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคุณผู้ชมค่อนข้างใหม่เลยนะครับมีที่วางแก้วตรงกลางให้ถึง2จุดนะเบรกมือตรงกลางแบบนี้นะครับที่พักแขนพักศอกก็สามารถเก็บของได้นะครับ ด้านบนนะครับนี่ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยคุณผู้ชมมีที่ใส่แว่นเก็บแว่นได้ด้วยนะครับไฟใช้งานได้ปกติแบบนี้นะครับแอร์แบ็กมี2ใบคู่หน้าคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีกระจกให้ด้วยบริเวณ ที่บังแดดนะครับมีให้แค่ฝั่งคนนั่งเท่านั้นนะครับ สวยมากนะแบบนี้นะครับสภาพเบาะใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะ359,000 บาทพี่ๆคิดดูเอานะรถกระบะ1คันราคาถูกกว่า Vios อีก นะครับราคาถูกกว่า Vios อีกคุณผู้ชมนะครับ Vios ขายอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ 350,000 369,000 ประมาณนี้แหละนะครับแต่พี่ได้รถกระบะใช้งานนะครับ1คัน นะจุดประสงค์ต่างกันนะบางคนอยากได้รถเก๋งบางคนอยากได้รถไว้ขนของนะครับไว้ขับทั่วไปนะตาม ต่างจังหวัดออกต่างจังหวัดได้นะครับเนื่องจากเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะ 2.5 ลิตรนะครับดีเซลนะคุณผู้ชม นะครับคันนี้ไม่ได้ว่าแบบในเมืองขี่ไม่ได้นะในเมืองก็ขี่ได้เช่นกันนะครับ อ่ะมากันต่อ นะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับทำความสะอาดสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเช็ดถูอะไรแบบเงาวับเลยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับนี่นะฮะ 2.5 ดีเซลครับจาก Mitsubishi ได้เป็นเครื่องเดิมนะครับเครื่องแกร่งเครื่องอึดแน่นอนใช้งานดีคุณผู้ชมในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับขนของก็ดี นะครับ คันหน้ามาดูกันหน่อยนี่ นะครับรูกลมสวยครับแบบนี้นะครับสีเท่ากันนะครับไม่มีพ่นสีทับมาแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมนะครับนี่ดูได้เลยนะครับดุมตัวน็อตอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนนะรูกลมสวยไม่มีโดนมานะครับพลาสติกคลุมคันหน้าก็ไม่มีร่องรอยการโดนชนมานะครับแต่พี่ดูน็อตนี่นะครับไม่มีร่องรอยสนิมเกาะติดนะครับไม่มีรอยประจงประแจขันไขขยับนะคุณผู้ชม นะครับของเหลวทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ทั้งหมดก่อนรับรถนะครับก่อนที่มารับรถเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนดูแลให้ครบจบแน่นอนนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของระบบเบรกให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่เช็คให้ครบจบเพราะว่าเรามีศูนย์ไทยพัฒน์ของเพชรยนต์ นะครับเนี่ยไม่มีรอยน้ำมันรั่วเยิ้มไหลซึมนะคุณผู้ชมมีช็อคติ๊กนะครับสีเขียวสีเหลืองสีชมพูเนี่ยแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์ นะครับเป็นประจำนะและนี่พี่ดูฮะ น็อตฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนสวยงามรูกลมสวยแบบนี้ นะครับนี่ นะรูกลมสวยแบบนี้คุณผู้ชมนะครับน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแกะเช่นกันนะครับ ที่ดูภายใน ใหม่มากนะแบบเนี้ย นะครับเดินเครื่องปกตินะครับใครชอบใครถูกใจคันนี้นะครับรีบจับรีบจองกันด่วนๆครับที่เบอร์ 088 899 4496 ติดต่อผมท็อปเพชรยนต์ได้นะครับเงินจองนะครับเพียง 3,000 บาท นะบอกว่ามาจากคลิปผมนะครับใน YouTube นะผมให้จองแค่ 3,000 ปกติผมให้จอง 5,000 นะครับถ้าเกิดว่าช่องทางอื่นนะครับจอง 3,000 บาทนะครับเงินจองไม่มียึดนะครับไม่มีสูญหายนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% ในส่วนนี้พี่สบายใจได้จองเพื่อมาล็อกรถไว้กันลูกค้าท่านอื่นจะมาจองซ้อนเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เลยนะรีบจองรีบจัดนะครับจองจัดจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะฮะคอนแทคด้านล่างนะครับอย่าลืมนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะวันนี้ผมท็อปเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ